สภาพกล่อง สภาพกล่อง นี่ไอ้นี่มาจากแฟลต
ข้างในจะเหลืออะไร
แล้วสภาพ ยับมาเลย
โอ้ my god มีใบตองมาด้วย
เขาห่อดีเจ้าเนี้ย
อืม กลัวลมเข้า
ต้องดูทีละถุง เป็นใบรวม
มีใบตองมาด้วย อุ้ย
เน่าอยู่นะ
เน่าอยู่
เน่าเยอะ
อืม
มันร้อนไงโอ้
เรียบร้อย
ตายเรียบร้อย
ก็ถ้า
เละ
ทับลงอย่างเงี้ยแน่นอนเนาะ
ไม่ต้องสืบ
ซ่อม ว่าเรียบร้อย
ไปหมดแล้ว
ไปหมด
สวดเลย
ไม่เยี่ย แล้วก็ไม่เหลือ ทับมาขนาดนั้น
ถุงนี้ ถุงนี้เหลืออยู่
ยังเหลืออีกอะไรล่ะลูก อ่ะ
แฟดไม่ได้แฟดมันไม่โอเค
ถ่ายรูปอยากคุยกับ บริษัทนี้ไม่โอเคหรอก ไม่โอเคไม่โอเค
นี่ก็เน่า ถ้ามันทับมานะเน่าหมดเลย ตายหมด
ไปอยู่ฝั่งนู้นไป ไปอยู่ฝั่งนี้ไป แม่แกก็อยากนำเสนอ
ไม่ได้ขาย
นะ
เน่า ต้องเอามาเลือกอะ